หาหน่อไม้ลงภูมาแล้วกะมาเผาพี่น้อง นี่จ้ะ มาเผาให้พี่น้องเฮาเบิ่งจ้ะ นี่พี่น้องขอมาเนาะสาวพูจัดให้ ฝุ่นหน่อไม้เฮา กำลังคัดอยู่จ้ะกับเผา เผาอัดถุงจ้ะ ไปกินโดนๆเนาะจ้ะ เฮากินอันหน่อสดเฮาก็กินบ่ทัน ต้มแน่แกงแน่จ้ะ เฮ็ดหน่อไม้ส้มพร้อม ได้หลายเติบเนาะ พริกบ่ใหม่เด้ หน่อยาวคัก จักเสียงหยังแน่ล่ะพี่น้อง ในบ้านเนาะ หลายเติบสิเฮ็ดจั่งใดน้อสองคน เนี่ยคาเทศหน่อไม้ส้ม ทางเนี่ย สาวพูว่าสิแกงจักหน่อยจ้ะ ทางพุ่นมันกับเผาทางพูนพุ่นมุมประตู เบิ่งพี่น้องหน่อไม้เฮา พู้นล่ะ มีแต่หน่อบึกๆอ้วนๆเนาะ อ้วนส่ำนี้ล่ะมัก หมู่ยาวจั่งซั้นบ่ค่อยมัก แต่ว่าก็ต้องเอามาอัดถุง นี่จั่งซี้สิแกง ใกล้แล้วแล้วพี่น้อง เนี่ยที่เผาได้ ที่เผาได้เดี๋ยวเอาคุออกก่อน นี่ที่เผาได้จ้า อึ๊บ นี่ หลายเติบจ้าสิได้หลายถุงอยู่ พุ่นทางพุ่นกับเผาอีกอยู่พุ่น นี่เหลืออยู่เหลือหลาย นี่ต้มมื้อนี้สิต้ม ล้างก่อนจ้ะ นี่ผู้เฮ็ด <laughs> ผู้เฮ็ดพี่น้อง ต้มหลายก็กินบ่เบิด ต้มแค่นี้พอจ้ะ นี่แกงหน่อไม้เฮาจ้ะ นี่ โอ้ย เพิ่งเพิ่งเผาหน่อไม้เพิ่งแกงหน่อไม้ นี่ตาแซ่บบ่จ้ะ ฮะยังลูก
มันมามีน้ำมันหลอกบ่
มาม่ามีอยู่ เดี๋ยวอัน
ก็ใช้ตัวน้ำมัน
สิต้มเดี๋ยวแม่ต้มให้ต้มน้ำร้อนเดี๋ยวแกงหน่อไม้ก่อนลูก โอ้ยพร้อมจะได้กินแล้วจ้ะนี่ บ่ได้ถ่ายตอนปรุงให้เบิ่งดอกจ้ะ มันอันนี้มันหลายอย่างหลายแนวจ้ะ มาปอกจ้ะบัดเนี้ย ได้เวลาปอกแล้วซั่วสิแล้วทั่วสิแล้วแต่ละขั้นตอน จนค่ำแล้วพี่น้อง
เป็น เป็นปูน
อันนี้ไว้เฮ็ดหน่อไม้ส้มจ้ะอันนี้ นี่เฮ็ดหน่อไม้ส้มจ้ะปอกไว้เรียบร้อยแล้วเหลือแต่ฟักฝาน หน่องามจ้ะ หึ นี่จ้ะปอกออกมาแล้วสิออกมาเป็นแบบนี้ สีเหลืองๆจ้ะนี่ งามขนาด โอ้ นั่นเขาก็สิมาตัดส่วนมัน เอาไปล้างจ้ะไปล้างอีกเทียนึง ล้างแล้วก็สิใส่ถุง ใส่ถุงแล้วก็สิมานึ่ง ผู้ปอกเขา เทขนาด <laughs> บ่ได้นอน <laughs> พี่น้องโอ้แรงให้เฮ็ดงาน ตะลุตนศาสตร์เนาะ อดเอาจั่งซี้ล่ะไปเอาหน้าหน้าหน่อไม้จั่งซี้ล่ะอดเอา บ่ซอยก็บ่แล้ว จักหน่อยก็สิฟักหน่อไม้ส้มอีกพี่น้อง เอาแต่ละเที่ยเมื่อยเมื่อยเด้ มันก็มาต้มกินเที่ยหนึ่งก็บ่ไหวเนาะ ก็ต้องเฮ็ดแบบนี้ ปอกออกแล้วงามเนาะ เหลืองดี เหลืองดีเนาะ แล้วก็สิเอาใส่ถุงไปนึ่งอีกล้างทำความสะอาดดีๆ แล้วสิได้ไปปอกแล้วบัดนี้จั่งมาเบิ่งตอนเราสิใส่ถุงจ้ะ ปอกเสร็จแล้ว เนี่ย งามขนาดเนาะ เบิ่งทางไหนดี ปอกเสร็จแล้วจ้า งามดี เหลืองงามดีจ้ะ แต่กองเขาก็สิกวาดแบบนี้ โอ้ย พ่อบ้านที่ดีพี่น้อง วันนี้เขาก็สิล้าง เตรียมน้ำไว้แล้วจ้าล้าง ตัด ตัดขวนตัดอิหยังที่มันดำๆนี่จ้ะ แล้วก็ปลาย เลี้ยมปลายออก นี่ เทใส่น้ำเลย เราพูดสิล้างจ้ะบัดเนี้ย ล้างแล้วก็ตัดตัวนี้ออกจ้ะ ล้างให้มันสะอาดที่สุด พี่น้อง
อืม
ตัวใดเขาบ่เอาเขาก็ตัดออก นี่จ้ะ ปลายมันก็เอา เอาเหยื่อมันออกด้วยจ้ะ มันสิบ่ได้เน่า จังสิบ่เน่า นี่จ้ะ เหยื่อมันพยายามเอาออกให้มันเบิด นี่ อิหยังก็เขาเอิ้นมัน
คาบคาบ คาบหัวมันหัว
นี่จ้ะ มันนั้นมันเน่าส่วนมากมันสิเน่าอยู่ปลายนี่จ้ะ ที่เขาอัดถุงที่หวานอยู่บ่ได้โดน มัน มัน มันต้องเน้นปลายเด้อจ้ะหน่อไม้อัดถุง นี่ ปลายจังซี้ ก็ล้างออกให้มันสะอาด แค่นี้ก็ได้แล้ว ได้ใหม่เขาก็เล็มออกจ้ะ นองงามดีหมดเลย
ไม่ต้อง
ใส่
ไม่ต้องนอนพอชอแกงรถ ไม่ต้องนอน
เสื้อสีแดงนอนจะพวกกับสีโดนอยู่เด้ เสื้อสีมาใส่ถุงอีก
ไม่ต้องนอนตัว
ตัวนี้เขาก็ตัดออกจ้ะถ้ามันสีขาวๆสีมันสีเน่า ถูออก ถ้าหน่อไม้ได้เหลืองๆน่ะมันบ่เน่า ตัวนี้ตัดออกเลยมันสีเน่า พยายามเอาเหยื่อมันออกให้ได้ที่เขาเฮ็ดอยู่กับเขาสองปีแล้ว ของเขาเนาะแม็ก
อืมว่าจะเป็นหนัง
บ่เน่า
หนัง
แกะออกมากินเดียวนั้นได้พร้อมพี่น้อง
ยังอยู่ยังอยู่
ที่เฮ็ดอยู่น่ะ
สามสิบสี่สิบถุงเถอะ
จ้า แกะออกกินเดียวนั้นหวานพร้อม ที่เฮ็ดค้าอยู่เขาสองปีเรายังบ่เน่าพี่น้อง เก็บได้โดนคันเฮาเฮ็ดอันเฮ็ดดีๆถึงวิธี อันนี้เลย
ครับ ขาวชั่วไข่เชื่อหรอวะ ไม่เป็นไรดอก
<laughs> ใกล้เสร็จพี่น้อง
อืม
เราเป็นเห็ดง่ายๆเนาะ
ไม่เป็นไรดอกเนี่ย
ล้างเสร็จแล้วจ้านี่ ได้หลายเติบเนาะ ล้างเสร็จแล้วคำพอดีพี่น้องหาโมงหกโมงแล้วแรงพอดี งาม เดี๋ยวเอาขาออก ตากล้องเอาขาออก งามดีพี่น้องไปวันนี้เขาไปใส่ถุงจ้ะ นี่จ้ะถุงถุงสาวผู้มีสองขนาดจ้ะ นี่อันยาวกับอันอันนี้ ยาวกับอันสั้นนี่เฮ็ดแล้วถุงหนึ่งพี่น้องตากล้องลืมกดกล้องเนี่ย ถุงโลหนึ่งอยู่เนี่ยพี่น้อง เนี่ย ให้ใส่ถุงใหญ่ก่อน
แบบนี้ถ้ามัน แล้วเอาคาง แล้วไปเขามันอยู่ไข่คาง
นอใหญ่เลยล่ะ คุณนะ เฮาสิเฮ็ดถุงละอันคาบหนึ่งเด้อจ้ะ ที่ว่าอิ่มคาบหนึ่งนะจ้ะเพราะว่า มันสิกินบ่เบิดเนาะบัดยามเฮาเปิดออกจั่งซี้กินบ่เบิดแต่มันนี่มันถืออากาศมันสิเน่า พี่น้องเฮาสิเฮ็ดให้อิ่มคาบหนึ่งเลยจ้ะ ถุงละคาบนะก็โลหนึ่งอยู่ดอกถุงละโลอยู่ดอกเพราะว่าถุงมันใหญ่จ้ะ เนี่ยหน่อไม้ไก่อันถุงอยู่เด้จ้ะสิได้ง้อเอานี่ ได้ง้อเอาหมูยาวๆอ่ะ อืมลูกแก้วออกมาก็กินบ่เบิดจ้าเถื่อ นั่นน่ะ มันยาวเนาะ
มีอะไรก็บ่งาม
ถุงใหญ่
โอ้ผมเนี่ยก็นี่ก็บ่งามอยู่
นั่นไหลลมออกจากน้อยพี่น้อง แต่ว่าเฮ็ดยามใดก็แซ่บได้บ่เน่า
แล้วมันเป็นอย่างมันสิไข่โคตร
เก็บได้เป็นปีจ้ะพี่น้องอันนี้แต่ว่าที่เฮ็ดนั่นน่ะสองปีแล้วจ้ะยังบ่เน่าอยู่ ยังบ่เน่าอยู่ของสาวผู้เอาออกมากินกับหวานพี่น้องกินเดี๋ยวนั้นได้เลยแกะกินเดี๋ยวนั้นได้เลยบ่ได้เอาออกมาให้เบิ่งเนาะ แกะออกกินให้เบิ่ง
อืม นี่สองถุงครับ อืม
สองถุง โลหนึ่งจ้ะ กะเอา <laughs> กะเอามันใหญ่ ถุงมันใหญ่ เบิ่งบัดนี้จังไหนมันสิใส่จังไหนได้
นี่เสียงอะไรเสียงก็โตเหรอ
เนาะ
ป่าไปทางบน เสียง มันรอ
ใส่หลายคักเนาะพี่น้องถุงมันใหญ่จ้ะ ถุงใส่หน่อยก็มีอยู่แล้ววะ สีมันกะกายถุงจ้ะ
น่าจะน่าจะ
วันนี้เขาก็สิได้งอจ้ะจังสี เนี่ย มันกายแต่พวกก็บ่ได้ตัดออกเนาะ ตัดออกก็ย่านมันบ่งาม นี่แค่นี้พอเดี๋ยวสิกินบ่เบิด คนละเทื่อ ก็สิได้หลายถุงอยู่
อืม
น้องนี่ใส่หลาย อันนี้ถุงบักใหญ่ครับพี่น้อง เฮ็ดกินจ้ะ ออเดอร์มากก็ดี <laughs> ออเดอร์มากก็ดีนี่แต่น้อยใหญ่ๆพี่น้อง หน่อใหญ่ๆเลยจ้า อ่ะเฮ็ดให้เบิ่งซ้ำนี่ละเดี๋ยวถ้าไปเบิ่งตอนหนึ่งพี่น้อง นี่จ้ะใส่ถุงเสร็จแล้ว ได้หกถุงมันบ่
หกถุง
หกถุงจ้ะได้หกถุงเนี่ยพี่น้อง ถุงบักนักเด้จ้ะกายโลคนนี้แต่ผู้ว่านี่มันถุงใหญ่ เนี่ย เจ็ดถุงจ้ะ วันนี้เขาก็สิเอาไปหนึ่งจ้ะหนึ่งแล้ววันนี้พอหนึ่งแล้วเรียบร้อยประมาณสี่สิบนาทีสมมติประมาณสี่หนึ่งโดนเติบอยู่เพราะมันน้อยใหญ่ อ่ะสี่สิบนาทีเขาก็สิเอาออกมาแล้วก็เอามา ใส่หลอดถุง ถุงเอามาซ่อนอีกไหมจ้ะ
สองถุง
เอามาซ่อนอีกซ่อนอีกเทียนึงจ้ะแต่ว่าตอนนี้เขาสิเอาสั่นเดียวก้อนไปหนึ่งแล้วเขาเอามาซ่อนอีกเทียนึงนะจ๊ะเนาะจังมาเบิ่งอีกเทียนึงเด้อจ้ะเด้อ เอาคือบ่มีไฟ
เอาเขาก็เสร็จขึ้นมาก็จะติดมา
นี่จ้ะเขาก็จะเอามาหนึ่งประมาณสี่สิบนาทีจ้ะ
เอาหมด
เอาฝางมไว้นี่จ้ะ
นี่แหละ
รอจ้ะ ถ้ามาเบิ่ง ตอนมันสุกตอนมันอันนี้เนาะใส่ได้
อืม
ตัวสีแล้วมืดพอดีจ้ะพี่น้องฝนกระตกพร้อม <laughs> ฝนกระตกพร้อมบัดนี้ขั้นตอนสุดท้ายพี่น้อง เขาก็สิมาซ่อนถุงจ้ะหลังจากที่เขาหนึ่งมาแล้วจ้ะประมาณสี่สิบนาทีหรือเกินนั้นก็ได้จ้ะแล้วแต่สะดวกของเขาเนาะ ฝนกระตก เขาก็สิมาซ่อนถุงจ้ะ พยายามอย่าให้ถุงหัวจ้ะถ้าถุงหัวนี่เน่าแน่นอนจ้ะซ่อนให้เบิ่งจักถุงเนาะจ้ะเนาะมันคำแล้ว
อืม
อืมคำแล้ว เขาเฮ็ดหลายอย่างจ้ะเขาบ่ได้เฮ็ดแต่ส่วนนี้เขาก็เฮ็ดหน่อไม้ส้มพร้อม
อืม
นี่หน่อไม้ส้มเขาเห็นบ่
อืม
เนี่ย แต่พวกก็เฮ็ดหลายอย่างเพิ่งแกงเพิ่งต้มนี่อันนี้ส่วนต้มจ้ะ น้ำบ่ มึงสมนะ
อืมอืม
นี่เขาก็จะมามาสอนจ้ะ
อืมเป็นมันซอยหอยเย็นมันเย็นเย็น
ตอนเรียบร้อยเขาก็หาหม่องหอยจ้ะหม่องที่มันโล่ง ห่างจากแดดอย่าให้แดดต้องถึง หม่องที่มันโล่งอ่ะ
โอ้คุณแล้วหอยหนาบ้านหนาบ้านมัน ค่อยลง ค่อยลง
ส้นมากอัน
ลงนอกบ้านที่ลงนอกหน้าบ้านหมดแล้ว
โล่งก็ไม่ได้หมายถึงโล่งขนาดนั้นใต้ถุนบ้านจังสิเนาะ มันสิเน่าง่าย
นี่น้องเชื่อ
จ้ะแต่ว่าสาวผู้เฮ็ดกับบ่เน่าจ้ะนี่จ้ะ ออกมาเป็นสีพยายามใหญ่ถุงหัว นี่จ้ะเรียบร้อยเฮาก็เฮ็ดซ้อนอีกให้มันแล้วแล้วก็หาฟางมัดจังสี่สองอันเนาะ เขาก็บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งดอกมันค่ำแล้ว เขาก็เอาไปห้อยเนาะเป็นหู นี่จ้ะอยู่ได้หลายปีเนาะของเฮาสองปีแล้วได้บ่เน่า
นี่นานหนัก
แม่นปกติก็ได้อยู่ได้ปีหนึ่งปกติ นี่จ้ะนะ มาสำนี้สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้สาวผู้ในเด้อจ้ะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า